มาครับนำทีมด้วยสุวรรณันท์ครับผม โอ้โหสุวรรณันท์เบียดเป็กนายมาแล้วครับของสุดท้ายเข้ามาแล้วโอ้โหบาลออกมาเติมทิ้งทั้งตัวฮะ ทิ้งทั้งตัวตัวมันแน่นๆไว้ มีใครมีใครนฤพลนะนฤพล ตรงนั้นครับโอ้โห แหมเสียวจังเลย
เฮ้ยทำไมรอบนี้มีหน้ายาววิ่งเลยวะ
ว่าไงน้าแมน
หน้ามัน
น้าแมน
น้าแมนตั้งกระต่อยเนี่ย
ก็ผมพูดจริงนะ อย่าเจอ
มีมีอะไรจะบอกเพื่อนๆที่อยากจะมาเล่นโกคาร์ทที่นี่ไหมครับ
อ๋อ อย่าเจอผมที่นี่แล้วกัน เพราะผมเทพที่นี่อยู่อ่ะ
เพนบอล เอ ที วี โกคาร์ท
ได้หมดเลย
ล่องแก่งราคาเป็นไงคุณแม่ถ้าเหมาแพ็คสี่อันนี้เลย อ้าว
แม่ไปอ่าน
ครับ
ไอ้ถ่ายถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
เออ
ไม่อ่าน
มา
ไปอ่านดิเท่าไหร่
แม่งถ่ายมาตลอดทางเลยรถหัวจักรไอ้น้ำทำงาน
วันนี้เราอยู่กันที่ นครนายกโกคาร์ทนะฮะ
ไม่ไปเลยรถอ่ะ
ไม่มีวัดอุณหภูมิเลยอ่ะไม่มีที่วัดอุณหภูมิเหรอ
เออเหมือนบูธมันน้อยบูธมันแบบยี่
เป็นไงคะเจล
เออน้อย
น้ำอุณหภูมิค่ะอยากรู้ว่าอุณหภูมิ
มันเป็นบูธไฟฟ้ามันมันปรับเองมันไม่ไม่ไหล
อันนี้อะไรครับ
มันเทอร์โบไฟฟ้าใช่ไหม
น่าจะเป็น
เออ
คอนคอร์ดไม่ใช่เฮียกูพูดไปเรื่อย
ซี บี นะเป็น ซี บี นะฮะ
ซี ซี บี นี่คล้ายๆกับซีอุยป่ะครับ
ครับคล้ายซีอุยครับ
ซีอุย
ฮอนด้าซีอุย
อันนี้บอกกระดานนะครับ นอนได้บอกกระดาน
กระดานกระดานอะไรครับ
กระดานบอร์ด
กระดานกระดานกระดานทาซอ
เขาห้ามนั่ง
เขาบอกว่า
ทำไมอ่ะนอนได้ดิ
สนามมันยาวด้วยเฮีย
ทำไมยางไม่วะ
เดี๋ยวนะ
ดิฟไงเดี๋ยวดิฟโชว์เลย
เขาบอกว่าให้นี่คนเท่าไหร่สับสามร้อยห้าสิบถ้ารถคู่สี่ร้อยห้าสิบรถคู่ป่ะอย่างของแพรต้องรถคู่มั้ง ได้พี่
ยี่สิบรอบเลยอันเนี้ยใช่ปะ
กี่คันวะ
ยี่สิบรอบไม่เขาบอก
คนไหนครับแม่
ครับวันนี้เราพามาขับ
แล้วก็ล่องแก่งถ้าเล่นโกคาร์ทเล่นสองอย่างขึ้นไปนะโกคาร์ทก็เหลือสามร้อย
อ่า
ถ้าขับสองที่นั่งก็เหลือสี่ร้อยเพนบอลก็เหลือ
อ่าฮะ ทุกอย่างลดห้าสิบบาท
ถูกต้อง
ถ้าซื้อแพ็คเลยเท่าไหร่พี่
ก็โกคาร์ทเพนบอล เอ ที วี พันหนึ่ง
อ่า
ล่องแก่งลำละพันสอง
โอโกคาร์ทเพนบอล เอ ที วี ทั้งหมดเหมาเนี่ยสามอย่างเนี่ยพันหนึ่งต่อคน
อ่าใช่
เราเล่นกันไหมทุกคนเปล่า
ก็วันนี้กำลังต่อรองราคากับพี่เขาอยู่นะครับ
เพนบอลคนยังมาไม่ครบ
หนูขอเล่นมาขอหนูไม่ได้เล่นวันนี้หนูอยาก
อยากเล่นอะไรครับ
อยากเล่น
โกคาร์ท
งั้น
อ่าได้เล่นแน่นอน เพราะว่าพี่เขาเอ้ยพี่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบสนามเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับขยายไป
ขยายใช่ไหม
ขยายไปด้านหลัง
แล้วมันยังไงราคาถ้าซื้อซื้อเดี่ยวๆอ่ะ
ถ้าเดี๋ยวคือสามร้อยห้าสิบ
ราคาสามร้อยห้าสิบรถคู่
ไม่ไปถึงกิจกรรมอื่นนะครับ
ก็ถ้าถ้าเพนบอลก็สามร้อยห้าสิบถ้า เอ ที วี ขับคนเดียวสี่ร้อยห้าสิบถ้าสองหกร้อย
อืม
ครับ
ครับ วันนี้ต้องได้เล่นใช่ไหม
ถ้าสองอย่าง
ต้องได้เล่นอะไรโกคาร์ท
ใช่ครับ
ไม่ได้เล่นนานแล้วใช่ไหม
ซื้อแพ็คแต่ยังไม่เล่นเพนบอลได้ไหม
ก็ได้
ไม่ก็เราก็เล่นสองอย่างไง
เออ
ก็โกคาร์ทกับ เอ ที วี
ห้าร้อย
ก็รอต่อรองราคาอยู่ตอนนี้
โกโกคาร์ทกับเพนบอลเท่ากันสามร้อยห้าสิบแต่ถ้าถ้าซื้อสองอย่างเนี้ย เออหกร้อย
แต่ถ้าเอาสามอย่างอะพันหนึ่ง
จากปกติเจ็ดร้อยเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ้าไปซื้อที่หลังก็เพิ่มอีกห้าสิบบาท
ไม่เราก็ซื้อไปเลยพรุ่งนี้ค่อยมาเล่น
พรุ่งนี้พ่อมึง
เพนบอลเนี่ยรอคนนี้
ย้อนแสงครับพี่ หน้ามืดเลย
งั้นก็
มืดอยู่แล้วเนี่ย
ได้ข่าวมึงอยากเจอกูเหรอ
เออ
เจอกูในสนามไอ้สัตว์เอ๊ะไหมครับเล่นไหมครับ
เล่นสิคะรออะไรอ่ะ
เล่นไหมครับ เล่นโกคาร์ทไหมโอ้
โกคาร์ทเล่นดิ
หุ่นหุ่นแบบนี้จะเล่นได้เหรอครับ มันลงรถไม่ได้นะ
ไอ้สัตว์
A few moments later.
เอาเอาโกคาร์ทกับ เอ ที วี ก่อนปะล่ะ
เอาโกคาร์ทก่อนไป เอ ที วี
สนามทางด้านนู้นมันค่อนข้างจะลื่น ก็อย่าไปแซงกันตรงโค้งนู้นนะฮะ เพราะว่าคันที่แซงเนี่ยจะเป็นคันที่
มันลื่นจริงมันลื่นจริง
แล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ยก็พยายามเบานิดนึงแล้วหักชิดซ้ายไว้นะ เพราะว่าถ้าเราออกขวามากเนี่ยมันจะสไลด์ออกนะ แล้วก็ถ้าในสนามมีปัญหาอะไรผมจะชูป้าย slow ก็คือลดความเร็วลงหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีรถหลุดอยู่ข้างทาง แต่ถ้าผมชู stop เนี่ยก็หยุดก่อนเพราะว่าอาจจะมีรถขวางทางอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเรา
ครับ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังอธิบายอยู่
แล้วก็
เกี่ยวกับการเล่น
จะไม่เน้นไม่เน้นเฉี่ยวชนกันนะฮะ เพราะว่าถ้าชนและรถเสียหายเนี่ยทางร้านจะมีการ
ใช่ มันไม่ใช่รถบัมป์มึงเข้าใจปะ
มึงอะมึงคนเดียว
มึงอะตัวดีเลย
ครับผม
เห็นเราก็วิ่งเลยไปก่อนแล้วเราก็มาจอดบนสนามเลยนะ ไม่ต้องเลี้ยวมาในนี้นะ
ขอบคุณครับ
ก็ จอดรอตรงนี้ จอดรอ จอดรอ โอ้เหยียบไม่ไปเลยว่ะอ้วน เหยียบไม่ไปเลย พี่ ทำไมมันเหยียบไม่ไปเลยอ่ะ
เลี้ยวอยู่พี่ มันจะไหลไปเนี้ย เพราะว่าถ้าหักเลี้ยวเนี่ยสนามมันจะนี่ไงมันยางมันจะเกาะอยู่ไงพี่ต้องหักตรงอ่ะ
โอ้ <laughs> ครับ ก็เริ่มไหลแล้ว เขาบอกมันไหลไปนะครับ จะลองดู เหยียบคันเร่งอ่ะผมเหยียบคันเร่งจนคันเร่งจนปวดขาแล้วครับ เหยียบคันเร่งจนปวดขาครับ เหยียบคันเร่งจนปวดขาแล้ว เพราะว่า เร่งไม่ไป <laughs> โอ้โหวันนี้ได้รถไม่แรงเลยครับ คือรอบไม่มาเลย โคตรชิวเลยไป ผมผมต้องขอให้เขาเร่งเครื่องให้หน่อยนะ โอ้โห โคตรเลยครับโคตรชิวเลยมันไม่ใช่ตัวตนผมเลย พี่ ทำไม รถมันไม่ทันชาวบ้านเขาเลย
มึงไม่ไม่ล้วงมาดันโยนะ
เออไม่ไหวเลย เหนื่อยเลยกู ครับเซ็ตรถใหม่ ไปครับของจริงแล้ว สุดครับ ครับ ไล่ครับไล่ ไล่ช่างอ้วนครับ ขวดครับขวด หมอบครับหมอบ ติดใจ ใจเออ้วน แต่มึงจะโดน นิดเดียวนิดเดียว จังหวะนี้แหละครับ จังหวะนี้แหละครับ สุดครับ ครับโอ้โหเริ่มเหนื่อยแล้วครับ ครับก็จบไปแล้วการแข่งขัน ไอ้ยี่ปวดเนื้อปวดตัว <laughs> ฮะ